ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายหลายท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน อังคารเนาะอังคารที่ห้าสิงหาคมหกแปดนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ จันทร์ที่สี่สิงหาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เหมือนเดิมนะครับสายวิ่งสายรูดก็ ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสองตัวเนาะ ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนี่มาหลักสิบล่างเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสาม มาที่หลักสิบบนนะครับก็ถือว่า เลขสองตัวเนี่ย มาคนละตำแหน่งกันเนาะ หลักสิบแต่ว่า สิบบนสิบล่างเนาะไม่ได้มาด้วยกันเนาะถ้ามาด้วยกันก็คงจะเข้ากับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้เนาะก็เลยได้แต่เฉพาะ สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ห้าสิงหาคมหกแปด ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ ห้าสิงหาคมหกแปดนะครับ ก็ การวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมวันนี้เนาะลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับเหมือนกับ หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะซึ่งพี่น้องก็คุ้นเคยกันดีนะครับ รวมถึง การ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เนาะ ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับในแต่ละงวดที่เอามาวางในตารางเนี่ยก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะในรอบ สิบกว่างวดที่ผ่านมานะครับก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดเนี่ยก็คงโชคดีเนาะแล้วก็ทราบดีนะครับว่า ตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะสี่สิงหาคมนะครับสามตัวบน สามตัวบนนอย VIP เนาะก็คือ เอ่อ หกสามสี่นะครับ หก สามสี่นะ แล้วก็สองตัวล่างก็จะเป็นหนึ่งสี่นะครับ อ่า ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น <coughs> หนึ่งเนาะหนึ่งมาที่หลักสิบ สิบล่างนะครับ แล้วก็มา สามเนาะสามก็มาสิบบนเนาะ บังเอิญเนาะ ตัวเลขสองตัวเนี้ย มาคนละตำแหน่งกันนะครับแต่ถ้ามาด้วยกันเนี่ยอาจจะเข้ากับชุดสองตัวที่ลุงตันวางไว้นะครับก็เลยได้เฉพาะ สายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ห้าสิงหาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตันได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับ ลุงตันให้ เก้าเนาะ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วน ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้เจ็ด แถวที่สองได้แปดเนาะ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางเนาะซ้ายขวานะครับ เจ็ดอ่าเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหก แปดอ่าแปดแล้วก็เก้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดเนาะอ่า ตัวเลขในตารางในรอบนี้เนาะมีตัวที่เหมือนกันอยู่ ก็คือเจ็ดกับแปดเนาะ เจ็ดกับแปดเนาะ ก็ถือว่า มีผลนะต่อการจับชุดสองตัวเหมือนกันเนาะ จากปกติอาจจะจับได้เก้าคู่เนาะอาจจะลดลงนะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวด วันที่ห้าสิงหาคมเนาะก็จะมีเจ็ด แปดแล้วก็ เก้านะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ จะมี เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเนาะ แปดหก แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์ จากผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตาราง ซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับในรอบ สิบกว่างวดที่ผ่านมานะครับก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไปให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์นะครับ
นะครับ
ลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ยังใช้รูปแบบเดิมเนาะ รูปแบบเดิมหลักการเดิมนะครับในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เนาะเนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้นะครับจากการวิเคราะห์นะครับ ที่เอามาวางในแต่ละงวดก็ ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดเนาะ สายวิ่งสายรูดคงทราบดีนะครับ ก็ เลยยังไม่มีการ ปรับเปลี่ยนเนาะหลักการหาผลลัพธ์เนาะยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ